ศบคครับ ไม่ล็อกดาวน์นะครับได้แต่ได้มีการปรับพื้นที่สีส้มเป็น หกสิบเก้า จังหวัดนะครับเดี๋ยวฟังว่ามีจังหวัดอะไรบ้างซึ่งรวมจังหวัดสงขลาของเราด้วยนะครับพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว แปด จังหวัดกับ สิบเอ็ด พื้นที่นะครับห้ามดื่มสุราเกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาไปติดตามกันเลยนะครับ รายละเอียดของเรื่องนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินครับโฆษกศบค ก็ได้แถลงในวันนี้นะครับก็คือวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขหรือสธ.เสนอให้ปรับระดับพื้นที่เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทั่วราชอาณาจักรศบคก็ได้ยกระดับเป็นพื้นที่ควบคุมสีส้มนะครับทั้งประเทศจากเดิม สามสิบเก้า จังหวัดเพิ่มเป็น หกสิบเก้า จังหวัดดังต่อไปนี้ครับ ขอนแก่นจันทบุรีเชียงรายเชียงใหม่ตราดนครราชสีมาบุรีรัมย์ประจวบคีรีขันธ์พระนครศรีอยุธยาเพชรบุรีระนองระยองเลยสมุทรปราการสุราษฎร์ธานีสุรินทร์หนองคายอุดรธานีกาฬสินธุ์กำแพงเพชรฉะเชิงเทราชุมพรชัยนาทชัยภูมิตรังตากนครนายกนครปฐมนครพนมนครศรีธรรมราชนครสวรรค์นราธิวาสน่านปราจีนบุรีปัตตานีบึงกาฬพะเยาพัทลุงพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์แพร่มหาสารคามมุกดาหารแม่ฮ่องสอนยะโสธรยะลาร้อยเอ็ด ราชบุรีลพบุรีลำปางลำพูนศรีสะเกษสกลนครสงขลาสตูลสมุทรสงครามสมุทรสาครสระแก้วสระบุรีสิงห์บุรี สุโขทัยสุพรรณบุรีหนองบัวลำพูอ่างทองอำนาจเจริญอุตรดิตถ์อุทัยธานีและอุบลราชธานีนะครับจังหวัดที่อ่านไปก็เป็นจังหวัดที่ปรับยกระดับให้เป็นพื้นที่ควบคุมสีส้มนะครับซึ่งมาตรการที่ใช้ในพื้นที่ควบคุมสีส้ม โดยส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะให้บริการได้ตามปกติรวมทั้งสถานศึกษาร้านอาหารทั้งในและนอกศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อตลาดตลาดนัดนะครับแต่ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่าห้าร้อยคนและห้ามบริโภคสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านสำหรับร้านเสริมสวยและสถานบริการเพื่อสุขภาพนวดสปาเปิดได้ตามปกติแต่ต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับ ต่อกันด้วยพื้นที่สีฟ้านะครับซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวก็ยังคงเดิมเป็นแปดจังหวัดทั้งจังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครกาญจนบุรีกระบี่ชลบุรีนนทบุรีปทุมธานีพังงาและภูเก็ต แล้วก็ยังมีอีกสิบแปดจังหวัดที่ดำเนินการบางพื้นที่เป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวโดยพื้นที่สีฟ้านั้นก็สามารถที่จะใช้มาตรการเดียวกับพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่เฝ้าระวังได้นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวก็สามารถที่จะบริโภคสุราในร้านอาหารได้แต่กำหนดเวลาไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและต้องเป็นร้านอาหารที่ผ่าน เอช เอช เอ Plus นะครับหรือ Thai Stop COVID ทู Plus เท่านั้นแหละครับ เอาละครับอันนี้ก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องเฝ้าระวังมากยิ่งขึ้นเพราะการแพร่ระบาดนั่นเองนะครับแล้วก็ความเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของสุขภาพของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็คงจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันต่อไปในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้นะครับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ในส่วนของการดำเนินธุรกิจต่างๆนั้นยังคงดำเนินไปได้นั่นเองนะครับก็ขอบคุณสำหรับในส่วนของความร่วมมือแล้วก็ฝากความปรารถนาดีมายังท่านผู้ชมด้วยนะครับในการที่จะดูแลเอาใจใส่ตัวเองโดยยิ่งในส่วนของเยาวชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นแนวปฏิบัติที่ดีแล้วก็ ช่วงนี้ก็ต้องคอยอบรมสั่งสอนนะครับเรียกได้ว่า อาอาจจะต้องใช้ความพยายามมากกันสักหน่อยในเรื่องของการที่จะปฏิบัติตามนะครับเตือนให้ปฏิบัติตามในส่วนของมาตรการต้องเตรียมโน่นนี่นั่นเยอะแยะเหมือนกันคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างอีกด้วยนะครับซึ่งเด็กๆนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เท่าที่ดูแล้วนะครับเรื่องของการเฝ้าระวังนี่จะค่อนข้างจะน้อยกว่าผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากเตือนมาด้วยกันแล้วกันนะครับ